ที่ได้มารู้จัก การท่องสัมมาอะระหังก็คือจากท่านพระอาจารย์ปรเมศนะครับวันนั้นก็ท่านได้มาแนะนำการปฏิบัติธรรมว่า อานุภาพการท่องสัมมาอะระหังคือวันหนึ่งแค่เราท่องวันละ500คำเท่านั้นเราก็จะนั่งสมาธิดีขึ้นซึ่งที่ผมอยากลองดูก็เพราะว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนที่นั่งสมาธิไม่ได้เลยนะครับไม่เคยนั่งสมาธิเลย พอเวลาเรานั่งอะครับเราจะรู้สึกปวดแข้งปวดขานั่งแล้วแบบรู้สึกเมื่อยรู้สึกเราไม่มีความสุขอะนั่งแล้วเรามันทรมานนะครับก็เลยแบบ ไหนๆเรามาบวชครั้งหนึ่งละลองดูว่ามันจะจริงอย่างที่ท่านพูดไหม ก็เริ่มท่องเริ่มได้ทำดูนะครับหลังจากที่เราท่อง มันทำให้เรานั่งสมาธิได้สบายขึ้นการรวมใจเรามันง่ายขึ้นนะครับจนผลปฏิบัติธรรมเราดีขึ้นกว่าเก่าจากที่นั่งเราก็ปวดเมื่อยไม่เห็นอะไรเลยกลายเป็นเราเริ่มเห็นแสงสว่างขึ้นมาบ้างเริ่มเห็นเป็นแสงดาวบ้างเริ่มเห็นเป็นดวงบ้างนะครับจนบางครั้งก็คือแบบตกศูนย์บ้าง ก็ทำให้เรารู้สึกว่าการนั่งสมาธิมันง่ายมันไม่ได้ยากเหมือนที่เราคิดแล้วก็นั่งแล้วเรารู้สึกสบายนั่งแล้วเรามีความสุข บางทีนั่งผ่านไปเป็นชั่วโมงหนึ่งอะครับเราก็ยังรู้สึกแบบ อยากนั่งต่อเรื่อยๆเราไม่ได้รู้สึกว่า เอ้ยเราเบื่อการนั่งสมาธิเลยนะครับแล้วก็นอกจากที่ทำให้เรานั่งสมาธิดีขึ้นแล้ว การที่เดินธรรมยาตรานะครับเมื่อก่อนผมก็ไม่คิดว่าจะ สามารถท่องไปเดินไปได้เพราะว่าช่วงแรกๆเราลองท่องดูนะครับแล้วก็เดินกลายเป็นแบบ เราสมาธิยังไม่ดีพอก็เดิน ทิ้งห่างเพื่อนบ้างเดินชนเพื่อนบ้างแต่พอเราฝึกไปเรื่อยๆครับจากที่เราเดินครั้งแรกๆเรารู้สึกเมื่อยรู้สึกแบบ เหนื่อยมากเลยเดินแค่ไม่กี่กิโลแค่นี้เราก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบไม่ไหวละแต่พอเราได้เริ่มท่องแล้วเราเริ่มมีสมาธิกับตัวเองมากขึ้นนะครับกลายเป็นว่าเราสามารถเดินได้สบายๆไม่รู้สึกว่าเหนื่อยไม่รู้สึกว่าเมื่อยนะครับและยิ่ง ครั้งที่ผ่านมา คือเราท่องไปด้วยแล้วก็นึกถึงหลวงปู่มันทำให้เรารู้สึกปลื้มมากปลื้มจนแบบ น้ำตาจะไหลอ่ะไม่เคยรู้สึกปลื้มอะไรขนาดนี้มาก่อนปลื้มจนเราขนลุกแล้วก็มีความรู้สึกว่า นึกภาพรถหลวงปู่ขับอยู่ข้างๆเราตลอดเวลามันก็ยิ่งทำให้เราแบบรู้สึกปลื้มเข้าไปใหญ่นะครับ จน ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันเป็นความสุขแบบ ที่เราไม่เคยเจอมันเป็นความสุขจริงๆที่เราไม่ต้องไปแสวงหาจากที่ไหนเลยนะครับก็อยากเชิญชวนเพื่อนสหธรรมิกทุกท่านแล้วก็สาธุชนทุก คนนะครับคือ อยากให้ลองมาท่องสัมมาอะระหังดูแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าความสุขเราอะครับมันจะเกิดขึ้นมาเองโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า มันเกิดขึ้นจากอะไรครับ ภาวนาเรื่อยๆครับก็คือนึกขึ้นได้เมื่อไหร่เราก็จะพยายามภาวนาถ้าวันไหนที่แบบลืมภาวนาอย่างเงี้ยเวลามานั่งเราก็จะกลับไปจุดเดิมแล้วเริ่มปวดเมื่อยเริ่มแบบนั่งไม่ได้นั่งไม่นิ่งครับแต่ถ้าวันไหนเราภาวนาก็คือเราจะนั่งสบายเลยวันนั้น ถ้าเราทำเรื่อยๆทำจนชินนะครับมันจะภาวนาขึ้นไปเองตลอดโดยที่เราไม่ต้องนึกเลยด้วยซ้ำครับ แค่เรา ถ้าเราไม่พูดคุยกับคนยังไงเราก็ทำได้แต่ถ้าเราพูดคุยกับคนเราแค่เอาใจออกมาตรงนี้เราพอเลิกคุยเราก็กลับไปที่เดิมแค่นั้นเอง ก็อยากเชิญชวนสาธุชนทุกคนนะครับทุกอาชีพเลยให้ลองมาภาวนานะครับแล้วผลลัพธ์ในชีวิตของทุกท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับความอย่างน้อยๆสิ่งที่ท่านได้คือความใจเย็นและความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะครับ